สวัสดีครับผมรัฐนะครับผมจากช่อง LOSO TV นะครับผม วันนี้เรามาดูอาชีพช่างหมัน ช่างซ่อมเรือหนึ่งวันนะครับผม ทำอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เช้าขึ้นมาเจ็ดโมงนะครับผมผมก็ นั่งรถไปทำงานนะครับผม วันนี้ทำงานค่อนข้างไกลหน่อยนะครับผมขับรถเป็นสิบ สิบโลนะครับผม นี่ถึงท่าเรือแล้วนะครับผม ฝั่งนู้นจะมองเห็นเกาะสองนะครับผมจังหวัดระนองนะครับผมท่าเรือ แพสดใสนะครับผม ก็ถึงทำงานแล้วนะครับผม เราก็มาตอกดาดฟ้านะครับผมมากันสองคนนะครับผม วันที่เราไปทำข้างๆแดดออกนะครับผม ฝนไม่ตกเลยนะครับผมแดดดีนะครับผมแดดดีก็ทำงาน ง่ายนะครับผม เราก็นั่งตอกไปนะครับ ตอกคนหนึ่งแล้วก็ปิดชั้นคนหนึ่งนะครับผม ผมก็ตอกเสร็จแล้วก็ปิดชั้นนะครับผม จะปิดชั้นทั้งลำนะครับผมตอก เสร็จแล้วก็จะปิดชั้นทั้งลำนะครับผม ฝาห้องก็ตอกหมันหมดเลยนะครับผมแล้วก็ปิดชั้นนะครับ ใช้เวลาปิดชั้นนี่เป็นชั่วโมงเลยนะครับผม ตอกด้วยปิดด้วยข้างๆใช้เวลานานนะครับผม บางครั้งก็ฝนตกมานี่ทำงานลำบากมากนะครับผม อาชีพนี้ก็ไม่ง่ายนะครับผมฝน โดนฝนบ้างโดนแดดบ้างนะครับผม เรามาดูวิธีปิดกันนะครับผมนี่คือชั้นนะครับผมเอาฝาตักแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็ลูดแบบนี้เลยนะครับผม นี่ชั้นจะสวยนะครับผมจะเข้าแนวนะครับผม เราทำแบบนี้กันทั้งวันนะครับผม ปิดชั้นไปตอกไปนะครับผมนี่คือแซะชั้นนะครับผม แซะชั้นเก่าให้หลุดออกมาแล้วก็ตอกใหม่นะครับผม ตรงที่แนวมันแน่นก็เราก็ใช้ ย้ำๆเอานะครับผม ตรงไหนก็รั่ว เราก็ใส่หมันไปนะครับผมใส่หมันตอกเสร็จแล้วก็ปิดชั้นต่อนะครับผมทำกันสองคนนะครับผม ทำไปปิดไปนะครับผมเราก็กลัวฝนมาด้วยนะครับผม ฝาห้องเสร็จแล้วเราก็มาทำดับฟ้าต่อนะครับผม แซะไปตอกไป นะครับผม ใช้เวลาเป็นวันสองวันนะครับผมกว่าจะเสร็จทั้งลำนะครับผม เราก็แซะคนหนึ่งย้ำตอกอีกคนหนึ่งนะครับผมเสร็จแล้วก็เราก็มาปิดชั้นต่อนะครับ ก็ฝากกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เราก็เร่งสปีดให้มันเร็วนะครับผมเราก็ทำทั้งวันนะครับผมใช้เวลานานมากนะครับผมวันละแปดชั่วโมงครับ นี่แซะ หมดเลยนะครับผม แซะทุกแนวแล้วก็ ย้ำตอกหมันทุกแนวนะครับผม แซะชันเสร็จแล้วเราก็มาย้ำตอกหมันต่อนะครับผม ย้ำไปตอกไปทุกแนวเลยนะครับ แดดก็ค่อนข้างร้อนนะครับผมมีเต็นท์บางๆคุมมานะครับผมก็ยังชั่วหน่อยนะครับผม เราตอกเสร็จแล้วเราก็มาทำชัน ต่อนะครับผม วิธีทำชันก็ มีปูนแดงนะครับผมมีน้ำมันยางแล้วก็มีชันนะครับผม ก่อนแรก เราก็ใส่ปูนแดงเข้าไปนะครับผมใส่ไม่เยอะนะครับ แล้วก็เราก็ใส่น้ำมันยางนะครับผม น้ำมันยางนี่ก็ตราสมอนะครับผมใช้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับ ใส่น้ำมันยางเสร็จแล้วก็คน ให้ปูนแดงมันเข้ากับน้ำมันยางนะครับผมแล้วก็ใส่ชั้นนะครับ ชั้นนี้ก็ตราสมอนะครับผม แล้วก็ใส่ไปนะครับผม ใส่เสร็จแล้วเราก็คนให้มันเข้ากันนะครับผม ทำชั้นนี้ก็ต้องใช้เวลา นานเหมือนกันนะครับผม สองสาม นาทีนะครับผมกว่าจะเสร็จกระบะนึงครับผมกว่าจะได้ปิดนะครับผม คนไปเรื่อยๆนะครับผมให้มันเข้ากันนะครับผม ให้มันเป็นขี้ชันให้ได้นะครับผมตอนแรกจะเป็นน้ำๆนะครับผมใส่ ชันแล้วก็คนๆนะครับผม คนให้เข้ากันนะครับผมนี่ มันจะเหนียวเหนียวขึ้นมานะครับผมเหนียวแล้วมันจะแข็งนะครับ นี่ใกล้ได้แล้วนะครับผม นี่แข็งมาประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับผมปิดหน้าฝาไม่ต้องแข็งมากนะครับผม ให้มันนิ่มๆก็ใช้ได้แล้วนะครับผมไม่ให้มันย้อยนะครับผม เราทำชั้นเสร็จแล้วก็มาปิดต่อนะครับผม เรามาปิดดาดฟ้านะครับผมลูด ใช้ฝาครอบลูดแบบนี้เลยนะครับผมทุกแนวนะครับผมหัวตะปูนี่ก็ เราก็ใช้ชันลูดนะครับผม เราใช้เวลาครึ่งวันนะครับผมเสร็จไปข้างหนึ่งแล้วนะครับผม เรามาต่อกันอีกข้างหนึ่งนะครับผม เรือลำนี้ค่อนข้างใหญ่นะครับผมทำกันสองคน ต้องใช้เวลานานนะครับผมประมาณสองวันเลยนะครับผม ตอนนี้เสร็จไปหนึ่งวันแล้วนะครับผมเช้า แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับผมเราก็ทำ หัวเรือเสร็จไปทั้งลำแล้วนะครับผม ตอกใหม่แล้วก็ปิดชัน เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เราก็เตรียมตัวกลับบ้านนะครับผมห้าโมงเย็นเลิกงานกลับบ้านนะครับผม วันที่สองนะครับผม นั่งรถเหมือนเดิมนะครับผม นั่งรถชิวๆไป เรื่อยๆนะครับผม ไม่รีบนะครับผม เราถึงเรือเราก็ตอกหมันเลยนะครับ วันแรกเราตอกหัวเรือเสร็จแล้วก็วันที่สองเราก็มาตอกท้ายเรือนะครับผม เหมือนเดิมนะครับผมตอกไปปิดชันไปเหมือนเดิมนะครับผม อากาศค่อนข้างดีนะครับผมฝนไม่ตกก็ทำงานง่ายนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมชีวิตช่างหมัน หนึ่งวันนะครับผม ก็ข้างๆทำงานหนักนะครับผมโดนฝนโดนแดดด้วยนะครับผม เสร็จแล้วจะได้ประมาณนี้เลยนะครับผมทาสีเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับผมทาสีเทากันสนิมนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม